สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูการต่อรถอีแตน คันนี้ก็ โป๊สีรองพื้นแล้วครับผม เฉดสีอะไรก็พ่นแล้วครับคันนี้เป็นดำนะครับ นี่ครับ กระบอกดำ สวย ครับเบอร์โทรอู โอ้ยคันนี้กำลังต่อครับ คันนี้ไม่มีดำครับผม ถ้าจะใส่ล้อรับน้ำหนักก็จะติดตรงนี้ อีก2 ล้อ อันนี้ไม่มีดำหรอ
อันนี้ไม่มีดับ
อันนี้เกียร์อะไร
ฮะ
เกียร์รถ
เกียร์ ไอ้ปาเจโร่
บาเกโร่ อันนั้นมันคืออะไร four wheel เหรอ
ไหน
ไอเกียร์กระปุกเล็ก
เกียร์สโล
โซโลเกียร์ slow
เกียร์สโล
โอ้มีเครนยกมันด้วย ติดรถไถอะไรนี่
เขาก็ได้
ติดรถไถอะไร
รถไถ คูโบต้า
คันนี้นะ
ครับผม
เครนยกมันติดคูต้าอันนั้น
มีสีสันหน่อยวะ
และเนี่ยมันดึงเข้าดึงเองได้
ดึงเข้าดึงออก
ใส่ไอ้กระบอก ไฮดรอลิกไหม
ไม่ ข้างในมันดึงใช้แรงดึงเอาไม่ใช่กระบอก
ดันไปนู่นเลยเสียบสลักตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวมาดูอีแตนต่อ เดี๋ยวจะมาดูคันนี้ ให้เสร็จเลยนะครับ ติดตามเลยนะครับ เกียร์เสร็จแล้วบอกเกียร์
ฮะ
เกียร์เสร็จแล้วนี่
เกียร์ไม่ได้ทำอะไรเลยเสร็จแล้วมันมาสำเร็จมัน
คัสซีของรถอะไรนี่
SC อีสุรีแม็ก
Isuzu D-Max โอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เชสซีของ Isuzu D-Max ครับผม ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาติดตามคันนี้เสร็จเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ติดตามต่อคลิปหน้าครับผม